พ่อแม่มหาเศรษฐีของนิกและเจนนี่กำลังจะไปเที่ยวล่องเรือกัน แล้วพวกเขาก็ขอให้นิกมาช่วยดูแลเจนนี่ ตอนนี้บ้านทั้งหลังก็เป็นของพวกเขาแล้ว
Bye.
พวกเขาต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงกุญแจของตู้เซฟ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้พวกเราด้วยนะ นิกเขาหยิบมันมาได้แล้วล่ะ แล้วดูเหมือนเขาจะมีทริคในการหลอกน้องสาวของเขา นิกกำลังคิดแผนเอาเงินไปซ่อนไม่ให้เจนนี่เห็น เขาอยากเอามันไปซื้อเกมคอนโซลน่ะ เขาก็เลยเอามันไปซ่อนที่ใต้สระว่ายน้ำ แต่เจนนี่ได้กลิ่นของเงินดีมากเลย ถึงแม้มันจะอยู่ใต้น้ำก็ตาม ซ่อนได้แค่นี้เหรอจ๊ะ นิกเห็นว่าเธอขโมยเงินของเขาไปแล้ว เขาก็เลยต้องวางระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มสักหน่อย เจนนี่เนี่ยกลัวหมามากเลย โดยเฉพาะถ้ามันอยู่ใต้น้ำด้วยแล้วก็ เงินของนิกก็ต้องปลอดภัยแน่นอน
<laughs>
เจนนี่พยายามจะมาขโมยเงินของเขาไปอีกแล้ว แต่ก็ต้องเจอกับเซอร์ไพรส์กับน้องหมาใต้น้ำนี่ล่ะ นิกกำลังอาบแดดอยู่ในสระว่ายน้ำแล้วก็จับตาดูน้องสาวของเขาไปด้วย แต่ดูเหมือนเธอจะมีแผนแก้แค้นแล้วล่ะ บิตคอยน์คมๆแบบนี้คงจะจมที่นอนเป่าลมของพี่ชายของเธอได้แน่นอน โอ้โห นิกเขาคิดไม่ถึงเลยล่ะ ตอนแรกเจนนี่เธอมีความสุขมากเลย แต่พี่ชายของเธอจมน้ำจริงๆนะเนี่ย เธอก็เลยโยนโฟมไปให้เขา แต่มันถูกเกินไปสำหรับนิก มันไม่เหมาะกับเขาเลย นิกกำลังทำความสะอาดสระว่ายน้ำอยู่ ดูทองคำแท่งพวกนี้สิ มันมาอยู่ในนี้ได้ไงกันนะ เจนนี่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ตอนนี้นิกเขารวยกว่าเดิมแล้วล่ะ บางทีคุณก็อาจเจอสมบัติในสระว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้นะ เจนนี่ก็อยากลองเหมือนกัน โอ้ ดูเหมือนว่าเธอจะเจออะไรเข้าแล้วล่ะ นี่มันที่กดป๊อปแป๊ะนี่นา แถมมันก็ไม่ได้เป็นทองคำด้วย พี่ชายของเธอแกล้งเธออีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะ นี่มันตลกจังเลย นิกเขาชอบนั่งนับเงินแบบนี้มากเลย เขาบอกว่ามันผ่อนคลายดีอะโอ้ดูเหมือนเขาจะเจอบางอย่างแล้ว นี่มันบิตคอยน์ทองคำนี่นา เจนนี่อยากจะทำเงินแบบนั้นบ้าง เธอก็เลยไปขอให้พี่ชายของเธอช่วยแบ่งให้หน่อย เจนนี่บอกว่าลองเอาบิตคอยน์นี้ไปปลูกดูสิ
Oh.
มันจะได้โตมาเป็นต้นไม้ทองคำที่มีบิตคอยน์เต็มเลย นิกเขาไม่อยากจะเชื่อเธอหรอกนะ แต่เขาก็อยากจะลองดูสักหน่อย
Bye.
เขาอาจจะรวยมากเลยก็ได้ เดี๋ยวเจนนี่จะดูแลกระเป๋าใบนี้ให้เอง นิกเจอที่เหมาะๆในการปลูกต้นไม้ทองคำแล้ว เขาปลูกมันลงไปแล้วก็ตั้งตารอคอยที่มันจะขึ้นมา แต่เขาไม่คิดเลยว่าเจนนี่ก็ตามมาดูเขาด้วย เธอขุดเอาเหรียญไปแล้วล่ะ นิกตกใจมาก เขาคิดว่าต้นไม้ทองคำโตแล้วน่ะ ตอนนี้เขาก็เลยรดน้ำให้ต้นไม้ใหญ่เลย พี่น้องกำลังเล่นแบดมินตันกันอยู่ แล้วดูเหมือนพวกเขาก็จะเล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เจนนี่รอจะแกล้งพี่ของเธอไม่ไหวแล้วล่ะ แล้วถ้าเธอลองเปลี่ยนลูกขนไก่ให้กลายเป็นทองคำดูล่ะ เรียบร้อย เข้าตาขวาของนิกไปเต็มๆ แบบนี้ต้องเจ็บมากแน่ แต่ตอนนี้ใต้ตาดำๆของเขาก็กลายเป็นสีทองแล้วนะ นิกเขาชอบมันมากเลยล่ะ ช่วยจัดให้ฉันอีกข้างด้วยได้ไหมอะ นิกเขาหิวมากเลย เขาก็เลยอยากจะกินช็อกโกแลตสักหน่อย ตอนพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เขาก็สามารถกินทุกอย่างที่เขาชอบได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเอาโทรศัพท์ไปลืมไว้ที่ไหนสักแห่ง เจนนี่นั่งทับช็อกโกแลตพี่ชายของเธอไปแล้ว นิกคิดว่าเจนนี่เป็นคนกินช็อกโกแลตทองคำของเขาเข้าไป แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเธอเปื้อนอะไรอ่ะ เขาก็ไม่ได้วางแผนไว้แบบนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะชอบมากเลย ใช่ไหมล่ะนิก ถึงเวลาต้องลองเล่น surfboard อันใหม่ของเขาสักหน่อยแล้ว นิกผลักน้องสาวของเธอตกน้ำลงไปเลย เขาจะได้ใช้เวลาอยู่คนเดียว เจนนี่โมโหเขามากเลยล่ะ นิกคิดว่าเขาเป็นใครงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเจนนี่เธอคิดแผนที่จะเอาคืนเขาได้แล้ว นิกขึ้นไปบนบอร์ดของเขาไม่ได้เลยอะ เขาตกลงมาตลอด ยังไม่ทันได้โต้คลื่นเลยนะเนี่ย เพราะว่าเจนนี่เธอเอาครีมกันแดดไปทาไว้ข้างบนนั้นไง แล้วเธอก็ทาตัวเองด้วย การกระโดดบนแทมโบรีนเนี่ยมันสนุกมากเลยนะ เจนนี่ก็อยากสนุกกับเขาเหมือนกันแต่นิกไม่ยอมให้เธอเล่นด้วย
No, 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 no. No.
เพราะว่าเขาขี้หวงมากเลย เจนนี่ต้องสอนบทเรียนให้เขาหน่อยแล้ว เธอก็เลยไขแทรมโพลีน ให้แน่นมากๆเลย โอ้ดูเหมือนว่านิกจะเจออะไรเข้าแล้วล่ะ นี่มันเพชรจากดวงจันทร์เหรอเนี่ย มันต้องแพงมากแน่เลย เจนนี่ก็กำลังสนุกอยู่กับแทมโบรีน ตอนที่พี่ของเธอไปลงจอดที่ดวงจันทร์ นิกกลับมาแล้วล่ะ เขากลับมาพร้อมสมบัติล้ำค่าจากอวกาศ เจนนี่เธอกำลังจะไปเดทกับแฟนของเธอ ก็เลยเอาเครื่องสำอางไปเยอะมาก นิกพร้อมจะแกล้งน้องสาวของเขาอีกแล้ว เธอไม่ต้องการเครื่องสำอางพวกนี้หรอก เขามีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ เอาทองคำแท่งแบบนี้ไปด้วยดีกว่าเยอะเลย โอ้ตอนนี้กระเป๋ามันหนักมากเลยอะ แต่ยังไงก็สู้ความรักไม่ได้หรอกนะ เจนนี่หยิบกระเป๋าขึ้นมาง่ายมาก แฟนของนิกก็ชวนเขาออกไปเจอเหมือนกัน
Hi.
วันนี้เขาแต่งตัวดีมากเลยล่ะ เจนนี่ก็เลยมาขอกอดเขาหน่อย แล้วก็แปะป้ายราคาถูกๆลงไปบนเสื้อแจ็คเก็ตของเขาด้วย นิกกำลังไปเดทแล้วล่ะ เขาอยากจะโชว์แฟนสาวของเขาว่าเขารวยแค่ไหนน่ะ แต่ป้ายราคาที่ติดไว้มันถูกมากเลย นิกไม่เข้าใจเลยว่าเธอพูดอะไรของเธอนะ สงสัยเดทนี้จะพังแล้วล่ะ เขายังไม่ได้จูบลาเธอเลยอะ นิกนั่งนับเงินของเขาอีกแล้ว ก่อนที่เขาจะพักผ่อนภายใต้แสงอาทิตย์ เจนนี่เธอไม่พลาดโอกาสแบบนี้ง่ายๆหรอก ตอนนี้นิกเขาต้องอายกับผิวแทนของเขาแน่ๆ
What?
เขาคงไม่ได้เอากล้ามหน้าท้องของเขาไปโชว์ใครเลยล่ะ เจนนี่ชอบมันมากเลย แต่ดูเหมือนว่ากรรมจะตามสนองเธอเร็วมาก พี่น้องกำลังอาบแดดกันอยู่นอกบ้าน หวังว่าพวกเขาจะไม่โดนแดดเผาไปซะก่อนนะ
Oh.
นี่ขอยืมครีมกันแดดจากเจนนี่บ้าง และแน่นอนเจนนี่ก็ต้องให้เขาอยู่แล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะแกล้งหยิบครีมกันแดดสลับกับกาวตราช้างน่ะ หู แต่ตอนนี้นิกต้องกลับด้านแล้วล่ะ คงกลับครั้งสุดท้ายแล้วมั้ง ตอนนี้นิกก็ได้เป็นส่วนหนึ่งกับหญ้าหน้าบ้านไปแล้ว เจนนี่ไม่สนใจเขาเลยล่ะ เธอรดน้ำให้เขาเหมือนกับหญ้าหน้าบ้านธรรมดาธรรมดา นิกเจอเงินยูโรในกองเงินดอลลาร์ของเขา เขาไม่อยากได้มันหรอก แต่ดูเหมือนว่าเจนนี่จะเป็นภูมิแพ้เงินยูโรนะ นิกทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลย ว้าว นิกนายก็แสดงเก่งอยู่นะเนี่ย เขาเลยใช้พัดเงินยูโรใกล้ๆกับเจนนี่ เธอลืมวางกระเป๋าตังค์ไว้ด้วยอ่ะ นิกก็เลยใส่เงินยูโรเข้าไปในกระเป๋าของเธอ โดนัทมาส่งแล้วล่ะ ถึงเวลาต้องจ่ายตังค์แล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย คนส่งอาหารเขาดีใจมากเลยที่ได้ทิปเยอะขนาดเนี้ย แต่ดูเหมือนเจนนี่เธอจะแพ้หนักมาก แกล้งกันอีกแล้วนะนิก เจนนี่เธอชอบเล่นเกมมากเลยล่ะ เธอชวนพี่ชายมาเล่นด้วยกัน แน่นอนเขาก็อยากเล่นด้วยอยู่แล้ว นิกตั้งใจจะทำให้น้องสาวของเขาเสียใจ แต่ว่าเจนนี่เล่นเก่งมาก นิกไม่มีโอกาสได้ชนะเธอเลย แต่ดูเหมือนเขาจะเจอสูตรโกงแล้วล่ะ นี่แหละโอกาสของเขา แค่อย่ากดสูตรผิดก็พอ ว้าว สูตรนี้มันดีมากเลยนะเนี่ย แบบนี้ต้องชนะแน่นอนเลยล่ะ
Game over.
แล้วตอนนี้เขาก็ชนะเจนนี่แล้ว เกมนั้นทำให้นิกเหนื่อยมากเลยล่ะ เขาเผลอหลับไปเลย แต่เขาก็ดันรู้ตัวว่ากุญแจของเขากำลังจะโดนขโมย ตอนนี้พี่น้องทะเลาะกันอีกแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ มันจะรุนแรงแค่ไหนเนี่ย เขาทำกุญแจตกไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะ คุณพ่อคุณแม่ต้องโมโหมากแน่เลย พวกเขาเดินผ่านมาพอดีแล้วเก็บกุญแจไว้ได้ ตอนนี้เขาต้องแสดงให้เด็กๆดูหน่อยแล้วว่าข้างในตู้เซฟมันมีอะไรอยู่บ้าง นี่มันรูปภาพของนิกกับเจนนี่เหรอ เพราะว่าพวกเขาเป็นสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของครอบครัวไงล่ะ ตอนนี้พี่น้องเขารักกันมากเลย แหม ก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เอาเงินออกจากตู้เซฟก่อนที่พวกเขาจะไปเที่ยวไงล่ะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick